ในการทำลายในผ้าผืนใหญ่นะคะถ้าเราจะมัด ย้อมผ้าผืนที่ใหญ่ขึ้นนะคะเราอาจจะต้องใช้ลายหลายๆลายที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยมาผสมกันนะคะเดี๋ยวในผืนนี้นะคะจะทำลายก้นหอยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่จะทำก้นหอยเมื่อกี้เราทำก้นหอยอยู่ในตรงกลางของผ้านะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นริ้วที่ริมนะคะทำลายริ้วที่ริมนะคะส่วนอีกผืนหนึ่งนะคะจะทำเป็นการรวมของหลายๆลายนะคะอยู่ในผ้าหนึ่งผืนค่ะค่ะในการทำผ้าพันคอนะคะถ้าผ้าพันคอเราอยากให้ชายผ้าพันคอสองฝั่งเนี่ยมีลายที่เหมือนกันนะคะเราจะใช้เทคนิคของการพับครึ่งมานะคะพับครึ่งมาส่วนในผืนนี้เราจะทำลายริ้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะใช้เทคนิคการพับทบนะคะ พับทบไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นการพับใช้หลักการพับทบนะคะแล้วก็รวมกับการหมุนเกลียวนะคะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ นะคะพอเราได้ทบแล้วนะคะเราก็จะพับครึ่งอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะคะ พับครึ่งอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเทคนิคที่เราจะทำให้เกิดลายริ้วหรือลายเกลียวนะคะเราก็จะเริ่มจากมุมนี้นะคะเริ่มจากมุมนี้นะคะเมื่อเราพับทบได้สามเหลี่ยมที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะจับปลายผ้าด้าน มุมแหลมเนี่ยนะคะแล้วก็ม้วนผ้าเราไปเรื่อยๆค่ะ ม้วนให้แน่นนะคะไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะเมื่อเราม้วนผ้าจนหมดผืนแล้วนะคะเราก็จะใช้ยางล็อกเหมือนกันนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะตอนนี้ก็คือจะล็อกเบาๆไปก่อนเพื่อรักษาทรงผ้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะดึงให้เขาแน่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะเห็นไหมคะว่าผ้าเราจะอยู่ในทรงที่เราอยากได้อยู่นะคะ ถ้าเรามัดแน่นเลยทีเดียวเนี่ยมันจะทำให้ผ้าเนี่ยเขาย่นแล้วยุ่แล้วเราก็จะหาทรงยาก นะคะ พอตอนนี้เราได้ทรงที่เราต้องการแล้วนะคะลองมัดแน่นเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเราสามารถล็อกทรงเขาได้แล้วเนี่ยเวลาเรามัดแน่นเนี่ยนะคะผ้าเขาจะไม่บิดหนีจากลายที่เราต้องการนะคะ ค่ะสำหรับผ้าพันคอผืนนี้นะคะจะออกแบบโดยใช้ลายก้อนเมฆกับลายดวงดาวมาผสมกันนะคะโดยออกแบบให้ลายดวงดาวเนี่ยอยู่ริ้วเป็นริ้วอยู่ฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็ก้อนเมฆเนี่ยจะคุมพื้นที่อยู่อีกหนึ่งฝั่งในพื้นที่ที่เหลือค่ะนะคะเดี๋ยวทีนี้เนื่องจากว่าพอเป็นผ้าพันคอเนี่ยก็อยากให้ชายสองฝั่งเนี่ยเขามีลายใกล้เคียงกันจึงใช้เทคนิคการพับครึ่งนะคะเมื่อพับครึ่งแล้วนะคะก็อยากได้ดวงดาวเนี่ยสัก4ช่องนะคะเพราะฉะนั้นก็จะพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ นะคะเมื่อพับครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเทคนิคการทำดวงดาวก็คือเอาไม้นะคะ สอดลงไปในจุดพื้นที่ที่เราต้องการให้เกิดดวงดาวนะคะ ก็จะใช้พื้นที่นะคะแล้วเราก็จะจับจีบนะคะให้ตรงเนี้ยเขามีจีบที่สวยงามนะคะเพราะไม้ตรงนี้จะช่วยประคองนะคะดวงดาวที่อยากได้เป็นดวงดาวที่มีความโตแล้วก็มีความหนานะคะจึงใช้ยางที่ร้อยเป็นเส้นอยู่แล้วนะคะช่วยในการดึงนะคะ เราต้องดึงให้แน่นเลยนะคะแล้วก็มัดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นะคะถ้าความหนายังอยู่ในขนาดที่เรา ต้องการให้หนากว่านี้อีกเราก็ ต่ออีกได้นะคะเดี๋ยวจะมัดเพิ่มให้เขามีความหนามากขึ้นค่ะ ต้องมัดแน่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายดวงดาวที่เราวางแผนไว้อยู่ฝั่งหนึ่งนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราบอกว่าพื้นที่ที่เหลือเราจะใช้ลายก้อนเมฆนะคะเวลาเราพับลายดวงดาวแล้วนะคะมันจะมี ไม้ตะเกียบเนี่ยยาวอยู่นะคะเราจะหักออกเพื่อกันไม่ให้ไม้เนี่ยไป รบกวนผ้าพื้นอื่นนะคะซึ่งเขาอาจจะไปสร้างปัญหาหรือไปทำให้ผ้าพื้นอื่นเนี่ยมีปัญหานะคะในพื้นที่ที่เหลือนะคะเราจะทำดวงดาวนะคะเทคนิคการทำดวงดาวก็เหมือนเดิมค่ะเราก็จับผ้านะคะจับจีบผ้าให้เขายิบยิบยิบเข้าไปเรื่อยๆค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้ยางเนี่ยมัดล็อกไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ พอเราเริ่มประคองทรงเขาได้แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มมัดแน่นขึ้นนะคะตอนนี้ก็จะเห็นว่าผ้าของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นก้อนแล้วนะคะเทคนิคของอาจารย์ที่ใช้คืออาจารย์จะจับยางทีละ2เส้นนะคะเพราะว่ามันจะทำให้แรงในการดึงเนี่ยนะคะแล้วเราก็ถนัดนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เจ็บมือ ถ้าเกิดเราจับเส้นเดียวบางทีเขา มีความคมนะคะ สำหรับผ้ามัดย้อมเนี่ยนะคะ การออกแบบลวดลายอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอิสระนะคะ เราสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานของเราในรูปแบบต่างๆได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการมัดลายผ้านะคะ ในขั้นตอนที่ 3 ก็คือการออกแบบและก็การมัดลายนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปสู่ขั้นตอนที่สีเรื่องของการย้อมสีธรรมชาติค่ะ